ครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันที่ 211 แล้วนะครับ211 เนี่ยลูกชายของผม จะบอกว่ามันคือเลข 1 กับเลข 1 ใช่ไหมฮะ ก็คือมีเลข 1 2 ตัวนะครับตลกตลก <laughs> โอเค วันนี้นะครับก็จะมาทบทวนนะครับเกี่ยวกับเรื่องทุน 5 ประการที่ผ่านมานะครับ คืออันดับแรกทุนเวลานะครับ ทุนความรู้นะครับ ทุนแรงนะครับ ทุนปัญญาคือทุน connection นะครับ 5 ทุนนี้นะครับผมแจกให้กับเพื่อนๆนะครับ สามารถไปทำประโยชน์ให้กับ ชีวิตตัวเอง ได้เลยนะครับ แจกไปแล้วนะครับ 5 ทุนนะครับ และทุนตัวที่ 6 นะครับ ที่ทุกคน อยากได้มากเลยนะครับ คือ ทุนเงินทุนนั่นเองนะครับ เงินทุนเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวสุดท้ายที่เราจะหาเลยนะครับ หลายๆคนอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็จะบอกว่าไม่มีทุนนะครับ ไม่มีทุนแต่ว่า ต้องเข้าใจผิดนะครับว่าทุนคือเงินครับ จริงๆแล้วทุนไม่ใช่เงินนะครับ เพื่อนๆก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทุนไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับทุน 5 อย่างที่ผมแจกไปนะครับ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ แล้วทุนตัวที่ 6 ก็คือเงินมันจะมาเอง มันจะมาเองด้วยเวลาของเราปัญญาด้วยความรู้ด้วยกำลังนะครับ มันจะมาเองนะครับ แต่ว่าเราต้อง จับทาง ให้ถูกนะครับ ส่วนมากนะครับ จับทางไม่ถูกเพราะว่าอะไรนะฮะ เพราะว่าไปหาทุนตัวสุดท้ายก่อนนะครับ วิ่งหาเงินก่อน มา ทีนี้ ผมจะมาสรุปเรื่อง ทุนกันเลยนะครับ โดยตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องจริงที่ผมเจอมาในวันนี้นะครับ <laughs> คือผมเนี่ย อยากเปิดร้านกาแฟนะครับ แล้วก็อยากมีร้านกาแฟสวยๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ทุกคนก็อยากจะเปิด ร้านกาแฟเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีกี่คนนะครับที่ทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีกี่คนที่ทำแล้วเจ๊งนะฮะ ซึ่ง ส่วนมากนะครับ เจ๊งนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้แหละที่ผมจะมาแชร์นะครับ ก็ทุน 5 ประการเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เริ่มต้นโดยการนะครับ จัดเวลานะครับในการที่จะ ไปดูร้านกาแฟต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่ไปกินไปถ่ายรูปสวยๆนะครับ แต่ว่าคือกินเนี่ยเป็นการศึกษาเป็นการหาความรู้นะครับ เป็นการจัดเวลาเป็นการ หาประสบการณ์นะครับ เราก็ดูไปด้วยนะครับ ดูการตกแต่งร้านไปด้วยนะครับ แล้วก็ ดูการบริหารการจัดการนะครับ มีทุกอย่างนะครับ จัดเวลานะ เรื่องเวลาหาความรู้นะครับ ออกแรงนะครับ แล้วก็ ลองทำดูก็ซื้อเครื่องกาแฟมาทำนะครับ แล้วก็ สร้าง connection นะครับ สร้าง connection วันนี้นะผมคุยกับ เด็กเสิร์ฟคนหนึ่งนะครับ เป็นเด็กเสิร์ฟนะครับ เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่นี่มาประมาณ 2 ปีแล้วนะร้านกาแฟที่ผมไปมาวันนี้นะครับ ก็บอกว่าเขาอยากทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ อยากทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าไม่มีทุนนะครับ ก็ถามถึงว่าบ้านเกิดเขาอยู่ที่ไหนนะครับ เขาบอกว่าบ้านเกิดเขาเนี่ยอยู่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็เขาก็ มีที่ดินนะครับ อยู่ 30 ไร่ เพื่อนๆฟังดูนะครับ มีที่ดินอยู่ 30 ไร่นะครับ แล้วก็เป็นที่โฉนดด้วยนะครับ แล้วก็กำลังจะขายให้กับ นายทุนนะครับ เกี่ยวกับโครงการบ้านจัดสรรขนาดใหญ่นะครับ แล้วเขาก็มาเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านกาแฟ แล้วบอกว่าตัวเองไม่มีทุนนะครับ เพื่อนๆพอเห็นภาพหรือยังครับว่า คนที่มีทุน 5 ประการนะครับ กับคนที่บอกว่าตัวเองไม่มีทุนนะครับ ซึ่งผมไม่มี ที่ดินเชียงใหม่ 30 ไร่เท่าเขาด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้แหละครับเป็นบทสรุปนะครับว่าเรา มองทุนในรูปแบบไหนนะครับ เราก็จะได้สิ่งนั้นนะครับ โอเค เพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ พระเจ้าอวยพรครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ